สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่หาดวาสุกรีนะครับ หาดวาสุกรี หรือคนที่นี่เรียกว่า หาดปาตาตีมอนะครับ อยู่ในอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีนะครับ หาดที่นี่ได้รับความนิยม มากนะครับ ทั้ง ชาว สายบุรีเองแล้วก็ ชาว อำเภอใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ในวันที่ เทศกาลต่างๆนะครับ วันปีใหม่ฮารีรายอนะครับ วันหยุดต่างๆนะครับ คนจะเยอะนะครับ แต่วันนี้เป็นช่วง สถานการณ์ โควิดนะครับ แต่ก็ ชายหาดก็ไม่ได้ปิดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ปิดอยู่ นะครับ แต่ก็เปิดให้ พอสถานการณ์โควิดนั้น เบาบางลงนะครับ ก็ เทศบาลก็เปิด ให้ได้ ให้ประชาชนนั้นได้เข้ามาเที่ยวนะครับ มาผ่อนคลายนะครับ ไม่อยากให้เครียดจนเกินไปนะครับ นี่คือ หาดวาสุกรีนะครับ ที่สายบุรีนี่นะฮะ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ทั้ง วัฒนธรรมเก่าแก่นะครับ สถานที่เก่าแก่ต่างๆนะครับ เป็น วังเจ้าเมืองหรือว่ามัสยิดเก่าแก่นะครับ หรือสถานที่อื่นๆนะครับ เป็น วัดหรือว่า ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอยเหนียวนะครับ ก็ผ่านสายบุรีไปนิดหน่อยนะครับ ก็ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงนะก็คือ จะมีเกาะเกาะหนึ่งนะครับ เป็นเกาะที่เล็กมากนะครับ เป็นจุด ที่ว่าเป็น เหมือนกับหมุดนะครับ เป็นเกี่ยวกับ นักเดินทะเลนัก ชาวประมงหรืออะไรนี่ก็คือ เกาะโลซินนะครับ เป็นเกาะที่เล็กมากนะครับ มีธงปักไว้นะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เกาะโลซินก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พอถึงทางนี้นะครับ ทางนี้ระยะไปประมาณ ไม่ไกลนะครับเป็นในส่วนของ หมู่บ้านถัดไปนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ ด้านหลังนี่นะหมู่บ้านถัดไปนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ ผู้คนนั้นไปเที่ยวเกี่ยวกับ สถานที่ที่มีความ เหมือนกับว่าเรื่องเล่านะครับนั่นก็คือ ปุลายีราปีนะครับ เป็นเกาะยีราปีนะครับ อยู่กลางทะเลนะครับไม่ไกลนักนะฮะ สามารถจะ นั่งเรือเช่าเรือของ ชาวบ้านได้นะครับเป็นเกาะที่มีเป็นโขดหิน อยู่กลางทะเลนะครับมีเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับเกาะนั้นนะฮะเดี๋ยว ลองศึกษาดูนะปุลายีราปีนะครับเกี่ยวกับ น่าจะเป็นเรื่องนิทานหรือว่าเรื่องเล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ จริงหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ได้ถูก บอกต่อๆกันนะครับ เกี่ยวกับประวัติปุลายีราปีนะครับ นี่บรรยากาศ ชายหาดนะครับในช่วงเวลา 5 โมงเย็นกว่าๆนะครับ5 โมงกว่าๆนะครับ ก็ยังคงมีชาวบ้านนะครับ มาเล่นบนชายหาดนะครับมาวิ่งมานะครับเล่นน้ำก็มีนะครับ มาผ่อนคลายกันที่นี่นะครับ ปกติแล้ววันนี้นะฮะวันอาทิตย์นะครับก็จะมีตลาดนัดที่ใหญ่นะครับ ตลาดนัด ขายเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ของกินต่างๆมากมายนะครับซึ่งผมก็เคยถ่ายไปครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดปาตาตีมอหรือตลาดหาดวาสุกรีแต่ว่าช่วงนี้เขาปิดตลาดนะครับเพราะว่าช่วง โควิดระบาดนะครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียง หรือว่า อยากมาเที่ยว หาดวาสุกรีก็มาได้นะครับ เป็นสถานที่ที่ ร่มสงบนะครับสงบ สวยงามนะครับ ตอนเย็นๆ ก็ขอบคุณ ที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะหาดวาสุกรี อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ